ครับ สวัสดีครับวันนี้ลุงนัยสิพามาชม หัวมันนาเนาะครับเนาะ มันนาของลุงนัยเองก็ได้เวลาถอนแล้วครับ พอดีช่วงนี้ฝนมันตกบ่เศร้าจักเทีย รถไถก็ลงบ่ได้ครับลุงนัย ใส่ไมคโครน้อยงัดเอาครับ บรรยากาศก็เป็นจังซี่แหละครับ ลุงนัยเลยมารีวิวให้ ให้เบิ่งว่าหัวมัน ใหญ่ปานใด หัวมันก็ใช้ได้อยู่ครับ หัวยาวดีอยู่พัน แปดหนึ่ง ลุงนัยก็งัดไว้ ประมาณจักสองงานนี่แหละครับนี่ เบิ่งครับหัวมันก็ หัวงามดีอยู่ครับ ดีนี่ถือว่า ใหญ่ดีอยู่ หัวใหญ่ๆมันก็ประมาณนี้แหละครับ เบิ่งแขนลุงนัยเนาะครับเนาะ ก็อยู่ประมาณนี้ครับหัว ฝนตกบ่เศร้าจักเทียครับ ตกมาสองสามมือแล้ว ลุงนัยต้องเอาออกครับเพราะว่าย่านมันเน่า ฝั่งไหนต่ำๆมันก็เริ่มสิเน่าแน่แหละครับ ฝั่งทางด้านนี้ มันมีน้ำขังในร่องมันก็เริ่มเริ่มสิเน่าแล้วครับเพราะว่า ลุงนัยก็เปล่งน้ำออกอยู่แต่ว่ามัน มันก็ออกมาเบิดเนาะครับเนาะฝนตกซุมือเลยอันนี้ก็สิตกอีกแล้วครับนี่ บรรยากาศยังมืดๆอยู่ครับนี่ วิ่งทักปุ่นที่ลุงนัย ถ่ายไปตั้งแต่งวดก่อนครับลงคลิปไปที่คลิปให้เบิ่งตั้งแต่งวดก่อนฟังลุงนัยยังบ่ทันถอนดอก เพราะว่ามันยังอยู่สูงอยู่ทั้งนั้น แต่ทางนี้มันต่ำครับ ลุงนัยก็ใส่ไมคโครน้อยแหละครับงัดออก เพราะว่ารถไถลงบ่ได้หรอกครับรถไถ รถไถก็จอดอยู่พุ่นแหละครับ เครื่องพุ่นแหละ บรรยากาศฝนเกิดขึ้นที่ตกอีกแล้วครับนี่มัน ช่วงนี้มันเป็นพายุเข้านะครับเนาะ ลุงนัยก็งัดมือเช้านะครับ คงอีกจักหลายมืออยู่ดอกเพราะว่ามัน มันเอายากเนาะทีมงานกับบ่มี เดี๋ยวมืออื่นก่อนลุงนัยจะหาทีมงานมาซอย ลุงนัยก็ถ่ายเบิ่งกับข่าวเนาะครับเนาะประมาณนี้แหละครับ ถึงสารลุงนัยจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ